สนับสนุนโดย Operation BIM การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ โทร 02 381 7788
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับ Learn to Live เรียนให้รู้อยู่ให้เป็นช่วงที่ 3 นี้หลังจากที่เราได้ข้อมูลดีๆนะครับจากอาจารย์พิเชษฐ์แล้วก็จะมาติดตามกันในช่วงของ Live หรือว่าการอยู่ให้เป็นครับ
ใช่เพราะว่าคนที่เรากำลังจะไปพบเนี่ยนะคะเขาเป็นมะเร็ง
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ถ้าเราได้คุยกับเขานะเซน
ครับ
เขาจะเป็นคนที่รักษามาแทบทุกวิธีแล้ว คือพูดง่ายๆวิธีฝรั่งมังค่าวิธีไทยวิธีเวทมนต์คาถาไสยศาสตร์เขาเอาหมดละ
อืม ครับ
คือคนเราเนี่ยพอมันจะเป็นอะไรไปแต่คนเหล่านี้ในที่สุด
อืม
นะครับเมื่อเขาเนี่ยใช้ชีวิตเหมือนช่วงที่แล้วคือเรียนให้รู้เขาเริ่มเข้าใจได้ดีขึ้น
ครับ ครับ อา
เขาก็เลยอยู่เป็นพอเขาอยู่เป็นเนี่ยก็แปลว่าคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเราไปดูซิว่าเขาดีขึ้นยังไง
อืม ครับเพราะฉะนั้นไปชมพร้อมๆกันในช่วงนี้เลยครับ
มา ปลายปีเดือนธันวาของ08ผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันหนึ่งครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดูมันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดว่าเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆ3เดือน MRI ก็ไปตรวจมาครั้งที่3ครึ่ง3เกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผมนี่ผมก็ คงจะ ฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะฮะขอบคุณครับ
ผม
ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับเพราะว่า สมบุกสมบันมากผมไม่ได้คือถ้าเป็นรถยนต์ก็ผมแหลกเลยบุกป่าผ่าดง คือผมใช้ชีวิตคุ้มมากนะครับ
ยังไงครับช่วยอธิบาย
ผมทำงานเยอะ ผมกินเหล้าเยอะ ผมสังคมเยอะ ผมเดินทางไปทั่วโลกบ่อยๆนะผมใช้ สมองเยอะใช้ความคิดเยอะ นะ แล้วก็ ชีวิตเจอรสชาติต่างๆหลายรูปแบบ ทั้งสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตสิ่งที่เลวที่สุดในโลกก็เจอหมดนะฮะก็ผมถือว่า ก่อนที่จะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ชีวิตผม ร่างกายแล้วก็สมองอะไร ใช้ไปหนักมากครับ ตอนนั้นใครเตือนก็ไม่เชื่อครับเพราะว่า มันมีความสุขแล้วก็ กลายเป็นความจำเป็นบางครั้งคิดว่าการกินเหล้าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะควบคู่กับอาชีพของผม ผมค้าขายกับทั่วโลกแล้วก็ ในกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็ส่วนมากเขาเป็นพวก อยู่ ความเป็นอยู่ที่ฟุ่มเฟือยแล้วก็ฟุ่มเฟือยอยู่ชั้นสูงไฮโซกันกินเหล้าแพงๆกันเลยนะฮะ
ขายเพชร
ผมว่า ถึงใครจะเตือนก็คงจะหยุดไม่ได้แล้วอย่างพอทำไปสักพักเราก็เกิดชอบมันขึ้นมา ในวิถีทางชีวิตที่ทำอย่างนั้นเราก็ enjoy มันมากครับ เวลาไม่มีลูกค้าก็ไปเมากันเอง ครับเอาครั้งที่ถือว่าเยอะนะครั้งที่เยอะมากครับ ขวดสองขวดนะครั้งที่เยอะมากว่าต่อครั้งอะนะ ครั้งที่น้อยก็อาจจะสัก1/4 ขวดหรือไงอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าเฉลี่ยนอนประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งกว่านะฮะแล้วผมตื่นเช้า6 โมงเช้าก็ตื่น ครับถึงจะเมาแค่ไหนผมต้องตื่น6 โมง 6 โมงครึ่งอะตื่น ผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินเหล้าเมาแล้วพรุ่งนี้จะว่ากะตื่นสายหรือว่า ไม่ไปทำงานยังไง ไม่ได้ไงผมเป็นสร้างกฎให้ตัวเอง อยากจะเที่ยวก็ต้องทำงานได้นะครับมะเร็งเข้ามานี่ก็ต้องขอบคุณเหล้าเหมือนกันนะ มี อยู่คืนหนึ่งผมกินเมาจน เพลียมากร่างกายจะหมดแรงอยู่แล้ว ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า บอกหมอช่วย check up หน่อยผม เพลียมากเหนื่อยมากกินเหล้าเยอะไป เช็คทั้งระบบเลย ก็ตรวจอยู่ตรวจทุกอย่างเลยตรวจที่เป็นแพ็กเกจที่มีมากที่สุดนั้นนะ ไปเจอก้อนหนึ่งบอกที่ท้อง หมอบอกเอ๊ะนั่งไปทำ อะไร อุลตราซาวด์ ก็จาก check up ธรรมดาไปทำอุลตราซาวด์บอกที่ท้อง อุลตราซาวด์ธรรมดาบอกมันไม่ใช่ท้องแล้วสินะมันอยู่ที่อื่นแล้ว ก็ต้องไปทำ MRI ทำ C scan ตามมาถึงได้เจอตัวมะเร็งอยู่ที่ตับ ชีวิตผมไม่เคยกลัวอะไรนะ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งจะ คนนักเลงโตหรืออะไรขู่ฆ่าหรืออะไรแต่ไม่เคยโดนขู่ฆ่านะแต่พูดถึงอะไรผมไม่เคยกลัวอะไรอ่ะผมผ่านมาเยอะไม่เคยกลัวอะไร พอรู้ว่าเป็นมะเร็งก็ไม่กลัว นะสิ่งแรกที่บอกตัวเองที่ต้องทำคือไม่ให้ครอบครัวรู้ ไม่อยากให้คนกลัวคนอื่นจะกลัวกว่าเรา นะก็ปิดบังไม่ให้รู้นะ
ปิดเลยนะครับ
ปิดบังไม่ให้รู้ไม่รู้นะไม่รู้ จริงๆเขามารู้ตอนที่ผมใกล้ๆจะไปผ่าตัดนั่นแหละ ตอนนั้นต้องบอกเขาหน่อยละมันใจเจิดไปหน่อยถ้าไม่บอกเขานะ แล้วก็ข้อที่หนึ่งคือปิดบังไม่ให้ใครรู้ข้อที่สองผม ก็เสียดายว่าเอ๊ะไอ้มะเร็งตับมันตายกันเยอะเนาะ มันตายกันเยอะเราจะตายแค่นี้เหรอ เหมือนส่งผมไปเล่นฟุตบอลน่ะ เล่น15 นาทีว่าผมออกมาได้แล้วเนี่ย มันยังไม่จบเกมเลย คืองานที่ทำอยู่ก็ยังอยากทำอยู่หลายอย่างอะนะยังอยากทำหลายอย่างเอ๊ะมันจะให้จบกันแค่นี้มันจะง่ายไปหน่อยมั้ง แล้วทำไมปล่อยให้เราเกิดมาทำอะไรเยอะแยะแค่นี้แล้วอยู่ๆจะดึงเรากลับไปแล้วเหรอ แล้วก็เสียดายข้อที่สองสิ่งที่สองคือว่าเสียดาย สิ่งที่ทำอยู่ นะฮะ อันที่สามก็มานั่งนอนคิดอยู่หลายวันว่า ถ้าตายไปก็ไม่เป็นไรมั้ง ผม evaluate ตัวเองว่าผมชีวิตผมเนี่ย ทำอะไรให้แก่โลกใบนี้ไว้เยอะมาก ผมไม่เสียดาย โลกให้แก่ คนใกล้ชิดครอบครัวให้แก่โรงเรียนสถาบันศึกษาให้แก่สังคมผมถือว่าผมสร้างไว้ไม่น้อยนะฮะเพราะเราก็ไม่เสียดายชีวิต ตกลงคิด 3-4 ข้อแล้วก็ย่อยๆไปอีกหลายอย่างนะคิดลงรายละเอียดหลายอย่างก็ สรุปแล้วมันก็เสียดายข้อหนึ่งว่า ให้เราแข่งบอลไม่จบให้เราออกจากสนามทำไมนะแต่ไอ้เรื่องกลัวตายไม่มี เดี๋ยวก็ต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เราเคยกินเหล้าก็ต้องห้าม นะชอบกินเนื้อสัตว์เนื้ออะไรก็ต้องหยุด แต่นี่หมอไม่ได้ห้ามนะ ไปอ่านหนังสือมะเร็งซึ่งใครซื้อมาให้เป็นกุรุตเลย พอลูกเป็นมะเร็งใครควรซื้อหนังสือให้เยอะแยะนะห้ามกินนู่นห้ามกินนี่แล้วก็ ทำตามเขาหน่อย คือ คำว่าไม่กลัวตายไม่ได้แปลว่ากินเหล้าต่อมันจะตายก็ช่างมันไม่ใช่ ไม่กลัวตายว่าเราไม่ได้กลัวว่าจะตายนะ แต่เวลาที่เหลืออยู่ ที่จะเป็นคนไม่ใช่ 100% น่ะ ก็ต้องสร้างคุณค่าให้มันใช้ประโยชน์มันมากที่สุด รถคันนี้ยางแตกไปเส้นหนึ่งเหลือ3เส้นก็ต้องวิ่งไประวังระวังให้มันวิ่งได้ไกลที่สุดอันนั้นทำนองนั่นนะครับ ก็ไอ้ที่กลัวไม่ได้กลัวอะไร นะก็จะหยุดทำตัวเป็นเด็กดีทำตาม ข้อแนะนำจากลูกๆจากอะไรห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ครับ ก็ลูกๆก็ช่วยกันหา ติดต่อโรงพยาบาลอะไรรักษาเพราะหลังจากที่กรุงเทพคริสเตียนแล้วเนี่ย หมอที่เป็นหมอ check up ก็ส่งไปให้ specialist แล้วเขาอาทิตย์นั้นไม่มา ต้องรออีกอาทิตย์หนึ่งมาก็ไปถึงไปตรวจเสร็จ เขาบอกคุณต้องรีบทำแล้ว ช้าไม่ได้ นะไม่ได้เป็นเดือนนะเป็นวันคุณต้องรีบไปทำซะเดี๋ยวมันไม่ทัน ลูกสาวก็ไป วิ่งเต้นติดต่อได้พบหมอบุญชู ก็ตรวจหมอบุญชูตรวจอยู่2 ครั้ง ไปตรวจอยู่2 ครั้งเสร็จแล้วก็บอกว่า คิวของผมมาเยอะมากนะ แต่คิดว่าพยายามให้เร็วที่สุดเดือน2 เดือนอาจจะได้ ไม่เป็นไร2 เดือนนี้ก็จะมีคิวก็จะแทรกให้ เดือน2 เดือนก็ไม่เป็นไรก็บอกไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหมอบอกนี่รอได้ อยู่วันรุ่งขึ้นผมเดินอยู่บน BTS รถไฟฟ้าตรง ศาลาแดงอะนะ มี ชายหนุ่มผูกเนคไทเข้ามาทักผมนี่คุณ พรุ่งนี้เย็นนะ มาหาผมนะ ผมเป็นคนที่จำคนแย่มากอะนะ ผมว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันสงสัยพ่อค้าพลอยพ่อค้าเพชรมึง ทำไมไม่เรียกเฮียเรียกอะไรวะเรียก <laughs> ไม่ยกมือไหว้ผมด้วย <laughs> ส่วนใหญ่ผมคนทักผมเยอะนะขอโทษนะ
คนจะรู้จักในวงสังคม
รู้จักแต่ผมจำใครไม่ค่อยได้หรอกเฮ้ยนี่มันไหว้ก็ไม่ไหว้กูไง นึกอีกทีเฮ้ยหมอบุญชูนี่ว่ะเพิ่งเจอมา2 วันก่อนเลยพรุ่งนี้คุณมาหาผมเลยนะพอดีมีคนจองไว้แล้วไม่มานะก็โชคดีไปก็ไปเลยพรุ่งนี้กลางคืนตอนเช้าก็ผ่าเลย ว่าล่นไปอีกเดือนกว่า2 เดือนนะ ที่มันโชคดีว่ามันอยู่ตรงใกล้ๆขอบๆหน่อย มันเลยเฉือนออกไปง่าย ผมนอนอยู่นั่น5 หรือ 6 คืนนะแล้วก็กลับบ้าน รู้แต่ว่าไอ้ที่เรากระทันหันเข้าไปเนี่ย ห้องเครื่องก็ไม่มี นะคืนนั้นก็เขาเข็นผมไปนอนห้องนั้นมีคนไข้ประมาณ40 คนนะ ติดติดติดกันหมดเลยเตียงห้องรวมแอร์ก็ไม่มี นะ แล้วก็ห้องน้ำมี2 ห้อง เราก็มามอง ฟื้นขึ้นมาก็มองรอบๆตัวเราเป็นอย่างนี้นะก็คนผู้ชายในส่วนมากก็ เป็นโรคเดียวกันนะที่ทำดูส่วนใหญ่นะก็แย่ๆก็ผ่าตัดมั่งรอผ่ามั่งอะไรมั่งนะ นี่เราก็ ลูกๆก็บอกเดี๋ยวจะกำลังวิ่งห้องปัญหายากจริงที่จุฬานะหาห้องให้ ผมบอกไม่ต้องหรอก เขาอยู่กันได้เลยมนุษย์เหมือนกับเราอะนะ ใช่ไหมผมมานั่งคิดตอนนั้นบอกทำไมต้องไปวิ่งวะเขาก็อยู่ได้เราก็เหมือนเขาเขาป่วยเหมือนเราหนักกว่าเราอีก แต่ผมนอนอยู่นั่น2 คืนนะก็ได้ห้องที่ดีกว่านั้นคือห้อง8 คน ห้อง8 เตียงห้องดีกว่านั้นห้อง8 เตียง
เดิมอยู่ห้อง42คน
เราพอวัน หมอมาตรวจรู้สึก อีก2 วันให้ผมหัดเดินนะ อยู่ในห้อง40 คนนั่นนะผมก็เดินพวกนั้นมองโอ้ยเฮียทำไม เดินแล้วนะเก่งนะเลยขึ้นมาเดินละเดินช้าๆนะ ลากน้ำเกลือไปเลยเดินไป ก็ได้ย้ายไปห้อง8 คน ก็ ประเภทเดียวกันนะคนไข้ หนักๆนะห้องนั้นนะ รู้สึกว่าตอนใหม่ๆนี่มา กลับไปดูแผลผ่าตัด แต่ ทำ MRI ต่อทุก เดือนละครั้งอยู่2 เดือนหรือไง2 ครั้งแล้วต่อไป พอเลื่อนเป็น2 เดือนครั้งหนึ่งเราเลื่อนเป็น3 เดือนครั้งแล้วก็เป็น5 เดือนครั้ง ถึงตอนนี้ยังเป็น5 เดือนครั้ง นะแต่ ปีหนึ่งที่ผ่านมาแล้ว MRI ไม่ต้องทำละทำแต่ CT scan อย่างเดียว มันมีจุดอยู่ที่ตับนะใกล้ๆที่ตับแต่มันจะเป็นไอตัวนี้หรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังมัน ก็ต้องเฝ้าแผลด้วย ก็เสร็จแล้ว ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันยังเหมือนเดิมอยู่ทุกอย่าง ใน
ตั้งแต่วันนั้นนี่คือเมื่อกี่ปีที่แล้ว
แต่ที่ผ่าตัดเสร็จนะคือ4 ปีแล้วครับปี52ครับก็
4 ปี
อ่านภาษาชาวบ้านใน report ใน CT scan ใน X-ray ก็เขียน unchanged unchanged ผมก็ไม่รู้เรื่อง unchanged ก็ดีใจแล้วนะ ก็อย่างว่าแผลมันใหญ่มากอะนะแผลใหญ่มากเวลาเดินก็ตัวงอๆอยู่หลายเดือนอะเกือบปีอะมันกว่าจะยืดตัวได้ตรงกว่าจะได้คล่องแคล่วก็เกือบปีอะนะ มันเป็นที่แผลมันคงไม่เกี่ยวกับโรคเลิกอะไรเลยนี่แผลมันเฉือนไปเยอะมาก อย่างนี้เลย เพราะเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องเลื่อยซี่โครงแล้วไงเขาเฉือนใหญ่
คืออย่างกรณีคุณจิรกิจ ถ้าไอ้จุดเล็กๆมันเกิดขยายเขาก็ต้องทำคีโมต่อ
ไม่มีฮะมี ถ้างั้นต้องทำคีโมอย่างที่อาจารย์พิเชษว่านะแต่ไม่หมอไม่ได้ทำไม่ได้อะไร ผมพบตัวผลิตภัณฑ์ก่อนที่ผมจะป่วยซะอีก ก็ผมรู้จักกับพิเชษตั้งนานแล้วก็รู้ว่าเขาทำตัวนี้นะ
เราเรียนหนังสือด้วยกัน
ครับ
ตั้งแต่ปีรู้จักตั้งแต่ปี2505คือคุณจิรกิจเนี่ย โทรมาหาผม แล้วบอกเนี่ยเพิ่งเป็นมะเร็ง นะ แล้วก็เล่าให้ผมฟังแต่ตอนนั้นผมก็กำลังเห่อผมก็ไม่รู้นี่ว่าเป็นผมก็เลยส่งไปให้เขากิน นะ ก็เลยส่งให้กินแล้วก็บอกให้กินต่อเนื่องไป ผมก็รู้ว่าก้อนใหญ่ก็ตัดหมดแล้วสิ่งที่หวังก็คือว่าไอ้จุดเล็กๆๆมันจะไม่แพร่ขยาย มันจะไม่ลามนะครับ แล้วก็ คือเราเคลมไม่ได้หรอกว่าเป็นเพราะเรามันทำให้เขาอยู่มาถึง4 ปี 4 ปีกว่านะแต่ก็เชื่อว่าจากข้อมูลของเรา มันคงถ้ามันจะเริ่มแพร่มันก็คงจะแพร่ช้าแหละนะครับเพราะที่เห็นที่ผ่านมามันเป็นเช่นนี้ นะ ก็คุณจิริก็เลยใช้มาต่อเนื่องมา4 ปีกว่าแล้ว4 ปีกว่าแล้ว ก็คือน้ำหนึ่งน้ำ300แคปซูลวันละ9 เม็ด เป็นอย่างนี้ แล้วตอนก็ที่คุณจิรกิจเล่าให้ฟังก็คือว่า หลังจากนั้นน้ำหนักก็ขึ้นใช่ไหม
ก็น้ำหนักก็ตอนผ่าตัดก็หายไป6 โลหรือ7 โลนะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ปกติแหละ ปกติรู้สึกล่าสุดมันจะหมอบอกอย่าให้มันอ้วนกว่านี้นะ ก็ไม่อ้วนนะก็อยู่อย่างเงี้ย
ที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนก็คือ ค่า AFP
ค่ามะเร็งมันหายมันขึ้นไป100
มันหาย
กว่าตอนนี้มันเหลือ ต่ำกว่า1มั้ง
นะฮะ ครับ
ต่ำกว่าหนึ่งนี่คนปกติทั่วไปนี่ต้องเท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่เกิน10
ผมว่า แต่ละคนมี background มีความคิดมีอะไร ไม่เหมือนกันนะ แต่ที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ ที่ฟังมาที่ประสบกับตัวเองที่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่ไม่เป็นอะไรเพราะผมไม่ได้กลัวมัน คืออย่าไปกลัว อย่ากลัวมันอยู่กับมัน นะอยู่จะอยากมาก็มาอยู่ก็อยู่ถึงสมมุติจะแพ้มัน ผมก็ไม่ได้เสียดายชีวิตนะผมบอกว่าผมใช้ไปคุ้มแล้ว รถคันนี้จะทิ้งไปก็ได้เพราะว่าขับมาเป็น เกือบหลายแสนไมล์แล้วนะก็ไม่คือต้องกำลังใจต้องอย่าไปกลัวมันนะ ครับสองที่ระวังตัวผมว่าก็อย่าไปหักโหมกับร่างกายนะเพราะเราไม่ปกติแล้วตอนนี้ ก็ต้องดูแลตัวเองผม นอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มผมก็พยายามเข้านอนนะสมัยก่อนไม่มีทางอะถ้าไม่หลังตี 1ก็ไม่ได้นอน ครับ แล้วก็อาหารการกินก็พยายามกินแต่ตอนนี้ พอเราเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินอาหารแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปเองอะถึงเวลามันก็จะหิว สมัยก่อนบางทีทั้งวันไม่รู้จักคำว่าหิวไม่ได้กินเลยก็ไม่หิว ตอนนี้หิวจะต้องกินถ้าไม่กินมันจะหิวมากมันจะสั่งให้เรากิน นะ
คือมะเร็งตับเนี่ยโอกาสของการรอดมันน้อยมาก นะแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมดีใจก็คือค่า AFP ซึ่งมัน100 กว่าเนี่ยซึ่งสูงเนี่ยมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหลังสุดมันเหลือ1 จุดกว่าแค่นั้นเอง นะก็หมายความว่าตับอยู่สภาพที่แข็งแรง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะกลับไปกินเหล้าอีกอย่างที่ผมหยอกนะ ก็คงจะต้องดูแลต่อไปครับ คือเขาอะฉลาดกว่าผมเยอะ เขาผ่านโลกเยอะกว่าผมเพราะนั้นผมไม่ต้องสอนเขาหรอก
คือจริงๆ คนที่เจอโรคร้ายอะไรเนี่ยนะผมว่าสิ่งแรกเลยอย่าไปกลัวมัน
อืม
อย่าไปกลัวมันเพราะว่าเรากลัวเราแพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้วนะไม่ทันได้แข่งฟุตบอลเลยกลัวแพ้แล้วนะแพ้ไปครึ่งแล้ว
ครับ
แล้วก็ มองโลกในแง่ดีหน่อย ผมก็ มีอะไรที่ในชีวิตคนเราผมว่าทุกคนก็มีอะไรที่ไม่ค่อยพอใจกับตัวเองไม่พอใจกับความคนที่เคยพบเคยอะไรกันมาในชีวิตนี้นะ ก็อะไรที่เราไม่พอใจ ถ้าถึงกับเกลียดผมว่าผมเกลียดคนน้อยมากนะคงไม่มีแต่ไม่พอใจดีก็เอาแค่ไม่พอใจก็พยายามสลัดทิ้งซะ พยายามลืมมันซะ คือไอ้ negative feeling พยายามเอาออกนะผมว่า แบบ ทำตัวให้มัน อย่าไปโกรธเกลียดอย่าไปอะไรกับใครมากนะทิ้งไปก็ มีโอกาสได้มาทบทวนตัวเองกันป่วยแล้วตอนนี้นะตอนป่วยเนี่ยครับ
ผมว่าเป็น factor ใหญ่เลย ที่ทำให้หาย เพราะเราก็รู้อยู่อะถ้าจิตใจของเราไม่มั่นคงจิตใจของเราว้าวุ่นจิตใจของเราอ่อนแอเมื่อนั้นภูมิคุ้มกันมันไม่สร้าง นะแล้วตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วล่ะร่างกายของเราเนี่ยที่มันเป็นอะไรทั้งหลายแหละเนื่องจากสภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่สมดุล คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยระยะสุดท้าย ไม่รักษาอะไรเลยก็ไปนั่งสวดมนต์ภาวนากินผักกินปลา ในระยะสุดท้ายนะก็สามารถที่จะหายได้ ผมก็เคยพบคนหนึ่งคุณบนดีนะแล้วก็เป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็หาย จากการที่นั่งจำศีลภาวนาเนื่องจากสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แล้วปัจจุบันนี้เป็นเศรษฐีใหญ่สั่งพืชผักผลไม้จากประเทศไทยไปขายถึงที่โตเกียว สาเหตุก็เพราะว่าในระหว่างที่เขาทำภูมิคุ้มกันให้คือจิตใจสบายเนี่ยภูมิต้านทานมันขึ้นนะธรรมชาติมันเป็นอย่างเนี้ย แล้วพอภูมิต้านทานมันขึ้นปุ๊บความสมดุลมันก็เกิดเพราะนั้นไอ้ TH เซลล์ทั้งหลายแหละ มันก็มีเพิ่มขึ้นมา ไอ้เซลล์มะเร็งมันก็โดนจัดการไปเอง เราจะแนะนำให้คน ที่อยู่ในภาวะเสี่ยงอย่างเนี้ย ให้ดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องมั่นใจ ว่าทำอะไร กับร่างกายของเราแล้วที่แน่ต้องมั่นใจที่สุดก็คือว่าต้องปลอดภัย 100% นะเพราะนั้นสิ่งที่เราให้คือถั่วเหลืองงาดำฝรั่งบัวบกมังคุดเรารู้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาผสมกันยังไงให้มันประสิทธิภาพในการเสริมเม็ดเลือดขาว TH1 TH17 ให้มันเพิ่มขึ้นเยอะๆตามหลักวิทยาศาสตร์สากล นะเราบังเอิญที่เราทำตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเรามีนักวิทยาศาสตร์หลายๆสาขาร่วมกันทำอยู่นะครับแต่ตอนนี้เราก็บอกว่าคนที่เป็นมะเร็งตับ แล้วก็เขาก็ดีขึ้นเนี่ยนะฮะแต่เนื่องจากว่าเขาได้รับการ ยอมรับจากหมอว่าให้ใช้ของเรานะครับถ้าหากว่าหมอไม่ให้ใช้ แล้วก็ไปใช้พอแอบใช้ซ่อนใช้ เขาก็ไม่มั่นใจอ่ะเพราะนั้นสร้างภูมิต้านทานลำบากนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเราครับแล้วก็ต้องทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆครับ แต่ผมก็เริ่มไปบรรยายโรงพยาบาลใหญ่ๆนะโรงพยาบาลอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็ไปเริ่มบรรยายก็เริ่มได้การตอบรับ ว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นวิทยาศาสตร์สากลนะ แล้วก็เป็นระดับภูมิคุ้มกันวิทยา ล่าสุด ในศตวรรษที่ 21 รายการ Learn to Live ที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ก็เพื่อจะให้คนที่อยู่ในภาวะ ที่หมดหวัง ได้มีกำลังใจ แล้วก็มีชีวิต ดีขึ้นด้วยการต่อสู้ด้วยตัวเอง ในขณะเดียวกัน ก็ต้องการให้คนที่ดูแล คนที่อยู่ในภาวะลำบาก ให้มีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็อยู่กับดูแลผู้ป่วยผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างไร Learn to Live ก็เรียนให้รู้อยู่ให้เป็น ที่ผมต้องการทำรายการนี้เพราะว่า อยากจะเอาเรื่องความสำเร็จของผู้ป่วยมะเร็งของเรา ซึ่งดีขึ้น เพราะว่ามี TH17 สร้างขึ้นมาในร่างกายซึ่งเราพิสูจน์แล้ว โดยไม่มีข้อสงสัยใดๆนะครับ แล้วขณะนี้ เราก็เริ่มพบว่าบทบาทของ TH17 มันมีมากกว่านี้เยอะ นะเพราะฉะนั้นผมกำลังจะต่อยอดไอ้ TH17 ที่พวกเราสร้างขึ้นมาจากการกินแคปซูลง่ายๆ จากการกินพืชผักผลไม้เนี่ยที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงเนี่ยแล้วมาสร้าง TH17 ขึ้นมาในร่างกาย เรากำลังจะต่อยอด TH17 เนี่ยไปสู่การดูแลผู้ป่วย นะ ที่มีจำนวนมากในโลกนี้นะครับก็อยากจะบอกว่า เราก็เลยต้องเชิญท่านทั้งหลายที่มีคุณภาพชีวิตดีๆขึ้นจากการสร้าง TH17 ของเราก็คือคนเป็นมะเร็งทั้งหลายแหละนี่แหละซึ่งเราพิสูจน์แล้วล่ะเกิดขึ้นจากการสร้าง TH17 แน่นอน เมื่อมันสร้าง TH17 ขึ้นมาได้ขนาดนี้ แล้วโรค ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยติดเป็นที่เป็นปัญหาเนี่ยเพราะ TH17 ในร่างกายมันพร่องไปเนี่ยเราจะช่วยไม่ได้เชียวหรือนะครับดังนั้นผมก็เลยต้องเชิญ คนที่มีประสบการณ์และคุณภาพชีวิตดีขึ้นมาสร้างความมั่นใจว่าเราสร้าง TH17 ได้แน่นอนจากการกินแคปซูลของเราครับ